ศรีสุดา เว้าอยู่นี่นะ เจ้าเห็นดีกับพี่แม่นบ่
เห็นดีเพคะ คืนเอาไว้โดนไปบ่เข้าท่า ศรีสุดานี่เบื่อขี้หน้าน้องเขยมันตั้งแต่โดน จัดการมาเลยเพคะเสด็จพี่ อย่าลืมนะ ว่าคันนี้จำปาทองมันได้ กะส่ำผัวมันได้สันตัว
แม่นล่ะ นี่คือสิ่งที่พี่วิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา คันพวกมันได้ดี เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้พวกมันน่ะครองบ้านครองเมือง พวกเฮานี่สิจังได๋อยู่
สิเฮ็ดจังได๋ล่ะสีไพ
พี่ศรีสุดา สีไพน่ะ คิดไว้แล้วล่ะ คิดแผนไว้แล้ว พี่สีไพ
แสดงว่าอีหล่ามีแผน
มีแผนเรียบร้อยไหมคะ พี่ศรีสุดา
สุดยอดเลยน้องพี่
แผนของสีไพ
ศรีสุดาคิดว่าน่ะ ศรีสุดาน่ะสิไปเตรียมกับหมอโหรไว้ สิไปเตรียมหมอโหรไว้เด้
บอกอยู่นี่อีหล่าสิหมอโหรทำลายไทยทัก
สิให้หมอโหรมาทำลายไทยทัก ให้พวกมันน่ะยอมแพ้เฮาให้ได้ ให้มันแพ้เฮาให้ได้เพคะ เสด็จพี่